เออสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับทัวร์ฟิตาชิโอ map map เอ่ออะไรนะโป
Map Tower มือตบนะครับ
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยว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 ขอฝากช่องผมอีกช่องหนึ่งชื่ออโปบอกเกอร์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะมาสอนเทคนิคสำหรับคนที่ที่อ้อมกำแพงไม่เป็นนะครับ นี่ ให้เพื่อนต้องมีต้องมีสองรหัสหรือว่าจะให้เพื่อนก็ได้ ให้ให้พี่นักกระโดด กดกระโดดค้างนะครับ ทุกคนและแล้วก็ให้เพื่อนอีกคนนึงถือมือตบ แล้วก็ ตบครับ แล้วมันจะขึ้นไปด้านบนอย่างนั้นครับ
นี่แล้วพี่
และและอันนี้ก็ทำซ้ำเหมือนเดิมเลยครับ
โอ๊ย
มัน
ตก
ไปดูเหรอ
เริ่มใหม่อันแรก
คือ พี่นะพี่นะหยุดยืดขอขอลองตรงนี้ดิ ลองตรงนี้มันจะขึ้นได้ปะ
อ่ะลองดูนะ
ไม่ลองกับตรงนี้
ลอง What
ตรงเนี้ยมันจะขึ้นได้ไหม
ลอง
ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองกับตรงนี้ดูเพราะผมมีมือตบเขียวอันล่องหน
ว่าจะกินยาไอ้วุ้นเส้นเปล่า
เกม
หรือว่าจะกินไก่ทิ้ง
เกม ขอทำคลิปแป๊บ
ฮะ
ขอทำคลิปแป๊บ
อ๋อ
เฮ้ยพี่นะพี่นะพี่นะ ยืนแล้วกดกระโดดไป ยืนแล้วกดกระโดด
อ่านี่นะครับ
ไม่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็กดกระโดด
อ๋ออ๋อ
ชิดกำแพงแล้วกดกระโดดและหงายหน้าขึ้น
เฮ้ยเกือบเกือบเกือบเอาอีกรอบอีกรอบนึง
เอาใหม่ดิ
อีกรอบนึง
เออขึ้นไป
อุ้ย เกือบ
ทุกคนมันยังเลี้ยงไม่ผมกระโดดดิ
อ๋อต้องกดชิปล็อกด้วย
ทุกคนเดี๋ยวผม จัดอันนี้มีแต่คนโดด
อุ้ยเกือบ
ทุกคนผม
แล้ว
ผมคิดว่าเออเรื่องทำปกติจบแล้วไหมทุกคน
เออ ตาย
ทุกคนขึ้นมาทุกคนขึ้นมา
อันนี้คือเทคนิคเหรอ
ไอ้ทุกนี่คือเทคนิคลับนะครับทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมไม่มีคนเพราะผมซื้อเซอร์บีมา ขึ้นมาขึ้นมา
วี ไอ พี
เซิร์ฟ วี ไอ พี เหรอ กระโดด
ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
ใช่เพราะช่วงนี้โควิดสิบเก้าระบาด
เฮ้ยเกือบตกไอ้เหี้ย เกือบตก
ช่วยช่วยอันนี้ถือว่าช่วย รอด้วย รออยู่ตรงนั้นแหละนะ รออยู่ตรงนั้นโอเคไหม เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวช่วย นั่นไงพี่นะโอ้ยรออยู่ตรงนั้นขึ้นมาให้ได้เลย ไม่ เพราะว่าเดี๋ยวจะช่วยช่วยพี่นะให้พี่เราพุ่งมาได้เลยอยากให้มันพุ่งมาได้เลยใช่ไหม
เออเออมามามา
คุณต้องปิดเน็ตและเดี๋ยวผมจะตบคุณแล้วคุณค่อยเปิดเน็ต
ปิดเน็ตอันไหน
ไม่ต้องปิดหรอกหลอกเล่น หลอกเล่นไม่ต้องปิด ทั้งดีที่เราได้เจอกัน ฉันไม่ต้องการที่
โหลูกมาเร็ว
ทุกคน
สารเลวมาก
ใครสาระเลวเนาะ เดี๋ยวคนสาระเลวไม่ได้เดี๋ยว
อุ้ยเลือด
เดี๋ยว
เลือดประหลอดเหลืองเลย บ้าเออ
เดินเล่นทำไมวะ เดินเล่น
แดงแล้ว
เดินเล่นเป็นสนามหญ้าเลยด้วยเลย
ผม
เดินเล่นเป็นสนาม
ผมอีก เรียบร้อยลาก่อน
พี่นะเขาเดินเล่นเป็นสนามหญ้าเลยครับ
ลาก่อนตุยปุรีตกด่านไหนตายด่านนั้น
เออ เออเดินยาวเลยไม่ต้องกระโดด
อันนี้มันยังรอดอยู่ แต่ถ้ามันไม่
หยุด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  นี่ครับ
ตีโดย
ไม่โดดปะ
อุ้ย
มันขึ้นมาแล้วเหรอ
ค้างอยู่
ลงมาลงมาลงมา
ค้างอยู่บนเนี้ย
ลงมาลงเดินเดินเดินตกมา
จะลงยังไงล่ะ ตีโดยนะ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหรอ
โอ้ย เกือบ
เด็กอยู่จะมาจับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา
เกือบตกเลยบ้าเอ้ย
เนี่ยอยากขึ้นสูงสูงภายในทีเดียวไหม
เออทำไมอะ
ถอยหลังออกมาไม่ต้องถอยหรอกอยู่ตรงนั้นแหละอยากให้มันขึ้นสูงมาอยู่บนแผ่นนี้ไหม
ทำไมวะ
ซูเปอร์
อุ้ย
ไหนไหม
สูงจริงสูง
หยุด
ตีโดน คือถ้าโดนจบเลย อีกรอบนึงก็
เอาเราเฮ้ยถอยหลังลงมาทำพ่อแม่มึง โดยที่เราก็กระโดดมาตรงนี้ได้ ทุกคนอันนี้อันนี้อันนี้นะครับ ผมชื่อผมตั้งชื่อไอ้สมลีกีกองมันต้องแกง
โอ้ยอย่า เอาที่ ล่วงไปแบบนี้เลย ล่วงกี่ครั้งอะผู้ชมช่วยดูด้วยนะว่าผมล่วงไปกี่ครั้งแล้วเม้นบอก
สวยละกูสวยละกู
มา
เอาเรื่องเหรอ
ผมล่วงครั้งที่เท่าไหร่แล้วท่านผู้ชมเม้นบอกหน่อยตั้งแต่ตอนแรกต้นคลิปตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงหกห้านาทียี่สิบเจ็ดเนี่ย ผมล่วงไปกี่ครั้ง ใครตาไวช่วยกันนับด้วยนะ
เดินขึ้นมาคุณอนะ ไม่เดินขึ้นมาเหรอ
ผมกำลัง
ไปอยู่จุดนั้น
อ๋ออ๋อมันมีทางลัดลืมผมลืมผมลืมคุณ ไป อ๊อบบี้อ๊อบบี้อ๊อบบี้
ขึ้นไม่ได้หรอกวะไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่
อุ้ยอุ้ยรอดยังรอด มา
ทุกคนผมสวยแล้วทุกคนผมสวยแล้วผมสวยแล้ว
ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมรอดไปได้
อันนี้ถึงก็ตกเองแล้วถึงก็ตกเองละ ไม่ได้ตบแล้วทุกคนทุกคนปกติตบแล้วต้องได้ยินเสียงเลยทุกคนอันนี้เขาจะตกเองอะนะ คุณ คุณมาดิผมผมไม่แกล้ง ผมไม่สนุกสนานเลย ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วไปละ
ล่วงมากี่ครั้งอันนี้คือต้องกันกันแกล้งนะโปอันนี้ต้องกันแกล้งพี่พี่ล่วง เอาแบบไปถึงด่านยากๆก่อนแล้วค่อยแกล้งกันจริงๆดูดิว่าจะล่วงกี่ครั้งหรือวับยังอยู่ที่เดิม อันนี้ยังอะโป อะโปอันนี้ยัง อันนี้คือแกล้งกันพอหรือยัง
คุณดาดาหยุดหยุดคุณดาดาหยุด
มา
จุกายแล้วกู
ไม่ยอมน้อยหน้า อุ้ยผมยังเยี่ยมมา
จิบหายแล้วกู อายแล้วกูจิบอายแล้วกู อายไปที่อัชโบอัช ยังไม่ได้ตกเลยนะ แล้วเดินลูกเองนะบอยพี่นะ ยังไม่ได้ตกนะเนี่ยเดินลูกเองเฉยอะ
มันเป็นไม้คานทรง
ไม้คานทรงคืออะไร
มันเป็นไม้คานทรงตัวไอ้บ้า
กิงไว้โอ้จะกีกิงไว้ไว้แล้วจะกีกิงไว้ไว้แล้วอ๋อจะกีไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว คุณคุณยังไงคุณก็ต้องมาตรงนี้อยู่ดี
ล่วงไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่ก็ก็ก็ใกล้พี่แล้วไปตรงบันไดตรงนั้นวันนี้ไงพี่นะโอเคนะ
โอ้โหทุเรศมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตบไม่เอาไปตรงนู้นเธอเยอะมาถึงตรงนี้จะตบไม่ไปตรงสีเหลืองแล้ว
โอ้โหทุเรศมาก
ทุเรศตรงไหน ทุกคนจะเขาตกเอง
อะผมไม่ทำให้พี่เลยชดใช้หรือว่า
ผมไม่โดนใจทุกคนผมไม่โดนใจเขาตกเองอะ
อะไรหายไป
ไม่เขาเขาตกเองอะผมไม่เกี่ยว
อะไรหายไป
ไม่ ชิบหายพัดลมกู เออ เออไม่แก้ไม่แก้แล้วผมอยู่นี่แหละอยู่นี่นะครับ
จะจบคลิปแล้วครับ
ท่านผู้ชม
ก็อย่าลืมกดติดตามทั้งสองช่องนะครับ พี่จะเดี๋ยวสักประมาณสิบนาทีแล้วค่อยจบคลิปเลย เก้านาทีไปกันต่อ
ไม่โดดเหรอ ไม่โดดเหรอ
เฮ้ย
อันนี้ถึงว่าตกเองนะถึงว่าตกเอง
โอเค
ตกเองเนี่ยตกเองนะ
ท่านผู้ชมจบคลิปพี่จะไปนอนแล้ว พี่อยากไปนอนแล้ว อย่าเอ้ย อย่าลืมกดติดตามด้ว ย
กดคุยด้วยทุกคนกดคุยด้วย
อย่าลืมกดติดตามทางช่องผมและช่องน้องชื่อว่า
คุยบ๊อบบี้
เอาชื่อช่องจริงๆนะโป๊จะติดตลก
ชื่อชื่อ
อาโป
นัด Natpakhan Chankapoe ชื่อควย
อันนั้นไม่ช่องผมนะครับ
คันจันกระเพาะชื่อควย
เอ้ยแล้วจะคันจากภาษาอังกฤษครับ และอโปบอกเกอร์ใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วก็ช่างวิญญาณลงได้ด้านหลังว่าควยครับ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ควายควายควาย ควายควายควาย
เอ้ ย
ควาย ควายพี่นาก็เป็นควายพี่นาก็เป็นควายพี่นาก็เป็นควาย
ไม่ใช่
พี่นาก็เป็นควาย